โอเคครับ กลับมาอีกครั้งใน map Grow a Garden นะ ซึ่งเมื่อคืนมีอัปเดตใหม่มานะ เป็นอัปเดต Crafting นี่เป็นแบบ นี่ เป็นเจ้าหมีผึ้งเหมือนเดิมเลยนะ คือจะทำให้เราแบบ มันจะมีแบบที่ให้ craft แบบเนี้ย อย่างเช่นเราสามารถ craft เป็นสปริงเกอร์หรือว่านี่ Anti Bee Egg ได้ โดยการเอาของมาประมาณนี้ สมมติว่าผมจะ craft Anti Bee Egg ก็ต้องใช้ Bee Egg แล้วก็ Honey ยี่สิบห้า นะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ craft สิ่งนี้ไว้ Crafter Seed Pack นะ เอาไว้เปิดเป็นแพ็คใหม่ ในนี้นี่ เป็นแพ็ค Exotic อันนี้เป็น Exotic นะ แต่ของผมไม่ใช่อะผมมีอยู่ Flower Seed Pack ยี่สิบหก อัน เดี๋ยวลองเปิดสักหกอันซะก่อนนะ ว่ามันจะได้อะไรบ้าง ไป ก็เกลือนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดนี้บ้างดีกว่า โอเคมา เดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้กันบ้างนะ Crafter Seed Pack นะ มีห้าอัน คือผมคราฟไว้ตอนนั้น คือมันตอนอัปเดตอะแอดมินเสกไอ้นั่นด้วยนะ ทำให้แบบเวลาตรงคราฟอะไวขึ้น และมันก็ดีมากเลยนะ คือตอนอัปเดตอะถ้าใครเข้ามาเล่นอะจะได้รู้ว่าแบบแอดมินเสกของเยอะมาก อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะให้ดูวันหนึ่งขอสุ่มแป๊บ อ่ะ อุ้ย mythic แล้วอะแพ็คนี้ไม่ค่อยเกลือเนี่ย ครูคัส อันนี้ระดับต่ำสุดเลยนะ อ่าไหนดูซิเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้าง นี่หรือเปล่า ใช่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 อันนี้เม็ดอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง สองอัน อ่ะตัวนี้ มีอีกไหม อันนี้ก็ครูคัส อืม ปลูกไปเลย แล้วก็มีอะไรอีก โอ้อะไรวะเนี่ย ต้นข้าวโพดย้อมสีเหรอ นี่นะ คือผมจะให้ดู เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ นี่นี่นี่ทุกคนดู Ember Lily Seed ผมมีหกอันอะ คือตอนนั้นอะแอดมินแบบเสกให้รัวๆเลยเออ อืม ปลูกเลยหกต้น เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแมลงปอเดี๋ยวค่อยให้อาหาร ได้มาหกต้นเลยนะ Beanstalk ก็ได้เหมือนกันนะ คือเมื่อคืนนี้คือแอดมินเสกเยอะมากไหนเดี๋ยวดูก่อนว่า Beanstalk มีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะปลูกไว้ตรงนี้ และอีกอันหนึ่งก็ เดี๋ยวน่าจะปลูกไว้อ่ะตรงนี้ก็ได้ ปลูกไปละ ดูสิต้นพวกนี้ อันนี้คือต้นครูคัสก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ต้นอะไรเนี่ย คล้ายๆต้นขึ้นมาแบบนี้คล้ายๆต้นพริกเลยนะ เดี๋ยวผมขอรดน้ำอีกสักนิดนึง เดี๋ยวดูว่าของแต่ละต้นเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ มันจะแพงไหม มา แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนนะ คือผมคราฟไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ตอนอัปเดตนู่นแหละ อันนี้ Flower Froster Sprinkler นะ คือเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย เหมือนอันเนี้ยสามารถทำให้แบบผลไม้อยู่ข้างๆอ่ะติดสถานะ frozen ได้ แล้วก็อีกอันนึงไหนวะ เดี๋ยวนะ Sweet Soaker Sprinkler นะ เป็นสปริงเกอร์แตงโม ก็คือแบบผลไม้ที่เป็นแตงโมอย่างเช่น อย่างเช่นแตงโมแล้วก็มี pumpkin ด้วยนะหนึ่งอ่ะ แล้วก็ moon melon นะ จะทำให้มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นแบบใครที่จะทำฟาร์มที่เกี่ยวกับ moon melon อ่ะ คิดว่าถ้าเอานี้มาถือว่าดีเลยนะ เพราะว่ามันทำให้แบบผลไม้ใหญ่ขึ้นอ่ะ เออ เดี๋ยวผมขอดูระยะแป๊บหนึ่งนะว่ามันระยะเท่าไหร่ ผมยังไม่ได้ลองวางดูเลยนะ ผมเพิ่ง craft เมื่อคืนนี้เอง ระยะค่อนข้างกว้างเลยนะดูดิ มาเดี๋ยวผมมาเปิดของที่ผมดองไว้นิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ กระเป๋าตรงนี้ สองร้อยห้าสิบแปด ถูกใกล้เต็มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด เอ่อ เปิดกล่องก่อนแล้วกัน โอเค ก็เปิดก็ไม่ได้อะไรมากนะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มของพวกนี้หน่อยแล้วกัน อันนี้ Mythic Egg แล้วก็ Bee Egg เดี๋ยวผมจะลองสุ่มเอาเป็น Mythic Egg ก่อนแล้วกัน สองฟองนี้ อ่ะ จะดูฟองนี้ก่อนก็ได้ กระโอ้กระรอกโอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย อือฮึ เออ เดี๋ยวผมลืมให้ดูเลยนี่ ตอนที่เรากำลังอัปเดตแบบกำลังรออัปเดต แอดมินแจกสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะ เป็นคุกเก็ตโอ โหน่าสงสารมากดูดิ โดนเอาไปย่างเรียบร้อยอ่ะ ไอ้นกฮูกอ่ะ ที่เป็นอัปเดตก่อนหน้านั้นอ่ะ โดนย่างเรียบร้อยละ มา เดี๋ยวเรามาเปิดเอกกันต่อ ได้อะไร ได้หนู อันนี้ ได้หอยทาก อันนี้ ได้ผึ้ง อันนี้ล่ะ อืม ได้อะไร อุ๊ย เฮ้ย เออเอ้ย เอ้ย ถือว่าดีอยู่นะเนี่ย อันนี้คือแบบรองลงมาจากราชินีผึ้งใช่ไหม โอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะ ไม่ได้แย่มาก เดี๋ยวเราเอามาวางกันต่อดี ดู คือแบบ ผมมี anti bee egg สองอัน มี bug egg ไหนอะ อันนี้ bee egg อีกหนึ่งอัน แล้วก็มี bug egg อีกสองอันนะ คือมันสต็อกเยอะมากเมื่อวานเนี่ย มีแต่อะไรดีๆสต็อกเต็มเลยนะ เมื่อวานนี้ก็ Ember Lily สต็อกก็น่าจะเป็นเพราะแอดมินเสกนะ ไม่น่าใช่เพราะว่ามันสต็อกเองหรอก เดี๋ยวเราจะ อืม ดูซิมีอะไรน่า craft อีกไหมในที่ craft นี่ก็จะมีแบบพวกสปริงเกอร์ แล้วก็มีเครื่องสเปรย์นะ เป็นแบบสเปรย์ให้ติด mutate อะอย่างเช่นอันนี้สเปรย์ให้กลายเป็นอะไรนะ เอ่อ pollinate ส่วนอันนี้ให้เป็นช็อกเก็ต ก็ถือว่าน่าจะค่อนข้างดีนะ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อมาลองดูอะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน แต่ตอนนี้อะรออีกสามสิบกว่าวินะ รอให้มัน craft เสร็จ เดี๋ยวในระหว่างนี้เราอันนี้ก็ได้ ผมว่าผมจะเปิด flower seed pack สักสิบอัน เดี๋ยวผมจะเปิดสักสิบแพ็คซะก่อน เพราะว่าผมจะเก็บไว้ เอาไว้ craft นะ คือเราต้องใช้ flower seed pack ในการ craft เปิด crafter seed pack ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเก็บไปสักสิบอันละกัน อุ้ย เกือบได้แล้วนะ ดูดิ sunflower อยู่ตรงเนี้ย ไป สุ่มไปกันต่อ อีกแค่นิดเดียว ถ้าจอดเมื่อกี้นี่คือแบบได้เลยนะ แต่มันเลย หรือว่าสุ่มให้หมดดีเลยไหม เอ้ย ผมว่าสุ่มหมดเลยก็ได้อะ ผมจะสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะได้ไง เออ ถ้าสุ่มหมดเผื่อว่ามันจะได้ หรือว่าเหลือไว้สักห้าดี ผมสุ่มให้หมดเลยก็ได้มั้ง สุ่มไปเลย เอาไหม เออ sunflower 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 นู่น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 ไปแล้วนู่น สุ่มต่อเนื่อง ไป อ่า สุ่มกันต่อ สุ่มกันต่อ สุ่มต่อเนื่องเลยนะ คือแบบให้มันต่อเนื่อง อุ๊ย นี่ไง Purple Tulip ผมว่าผมสุ่มหมดเลยแล้วกัน มา เอาให้หมดเลยล่ะ แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายแล้วนะ เอาอ่ะ สุ่ม ได้อะไร ได้อะไร ได้กุหลาบ หมดจัดมา เดี๋ยวเรามาเคลมนี้ อ่ะ ได้ละ Crafter Seed Pack ไป ได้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 จึ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีสถานะใหม่ด้วยนะตรงเนี้ย ดูดิ เป็น อ้าว เป็นสถานะ Mountain นะ ใช่ไหม อ่านถูกไหม ไม่รู้แหละ เป็นสถานะของภูเขาไฟ น่าจะเป็นแอดมินเสกนะ เป็นสถานะที่แอดมินเสกมา ซึ่งราคามันก็ ผมไม่รู้ว่ามันคูณเท่าไหร่นะ แต่เหมือนไม่ค่อยเยอะมากนะ มา แพ็คสุดท้ายของคลิปนี้นะ คิดว่า อืม อืมหือ แรจัดจัด โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า